เด้อ
เดี๋ยวมีกาแฟก็อยากกินน้ำ
เอาเลย หนึ่ง
เอาเลย
ดู
ว่าแต่กุญแจเจ้าของอยู่ในกระเป๋าไม่อยู่
เจ๊ว่างอยู่ที่นอนเลยคนสวย
ฮะ
คนสวยคนงาม
อ๋อ เห็นอยู่เดี๋ยว
ไม่ใช่กุญแจเจ้าของอีกพวงหนึ่ง
ใส่ละ
อยู่ไหนเนาะบัด
ตอนนี้ก็โอ้ตินหัวเลย
ใส่พลันพอ จังหวะอัง
มันสิเป็นขนมเพิ่นอีก
เอา คือซื้อมาหน่อยอันเถอะ
เนี่ย
มันอ่าง แม่มันซื้อเป็นแผงอยู่แต่ว่ามันอ่าง
เจ้ามีหน่อย
อยากขนมขนม
เอากินอะไรเจ๊
มันอยากกิน
กินข้าวเลยได้จะกินได้เขาคืออิ่มบ่เป็นวะ เห็นไหมกินอันนี้ไหม
ขนมทงเป็นทงไง แล้วไปหาผามา แล้วก็นกอีก เบิ่งเป็น ชื่อมา
อันนี้ว่าไปเอาจะพาอีรีบ่เนี่ย เอาบ่
มาแต่ผาอีดีเนี่ยเรามาแต่ผา
เปิดเลย
ไม่ให้ใช่ไหม
บอหรอก
ใหญ่ฉันผา
โอ้สีเอียวอีหลีเบิ่งเนี่ย
โอ้ สีเดียวแต่ว่า
มันหนึ่งกับสีเอียว
ทำไมเยอะจัง นี่เอาหกออกสีเขามา
กินข้าวแล้วก็ยังกินอะไรอยู่มันไงเห็ดท้า
กินข้าวแล้วก็อยากอะไรอื่นน่ะ
อืม ยังหอมยังหวาน
อ่ะ ของไผ่ บอกซื้อมา
อืม ของใครได้เจของใครได้บ่เจ
อ่ะ
โอเค
เป็นคนบ่ผา
เป็นแต่เดี๋ยวใส่ดูลายจนมันที่ชอบเป็นแล้ว
เบื่อน้ำหาเสือผาอย่างเนาะ มันจะเป็นแบบนี้นี่งูโลตัสก็เป็นเด้อ
ต้องซื้อแบบผ่านนาโนมาใส่เอา
แม่นอยู่หนกก็แล้วแหวแหละ
เสียโตกันนั้นแหง
อืม
เอาบ่
บ่
บ่เอาบ่ ถึงหกมาเลย11,000อันนี้11,000เด้อ อันนี้6,000เอ้ย5,000 63 5,000เด้อเอา
ไปดู
อุ้ย เปิดเนี่ย
ไม่มีอย่างเดียว
เรียบร้อยสองข่อยมาแล้ว
สี่
โอ
ห้าโอ้้ย
ย
เมื่อกี้คือบ่มา
อหย่างวะแม่นเอามาเต็งสองแล้วก็แล้วมาข่อยมากอยู่สอง สองกับสี่เลย
เตียงเตียงต่ำหมดเลยเต
นานเพิ่นกินหาข่อยไปเพิ่มแล้วเพิ่นสิจ่ายบ่
สิจ่ายจ่าย
เอามานับ อย่าเป่าท่วง
ไม่รู้เลยว่าฉันจะจ่าย
เดี๋ยวข่อยสิบ่พาเว้านะเพิ่นสิเอาใส่กล่องใส่มือบ่
มันจะใส่แล้วแบบก็เลยจ่ายเลย
สวย
หืม
สวยอันตอนนี้
อะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อยากมันใช้ดี
หกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังไม่ถูกกับเขาเสียด้วยนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ถูกเหมือนกัน
เอาไป
ต่อให้
30,000แล้วบ่
30,000
ต่อให้ก่อน ให้เจียวแล้วมีทุนก่อนไอเพกพามา
หาถูกก่อน
บ่แล้วข่อยเอาเลยตั้งแต่ที่แรกแล้วข่อยบ่ต่อให้ก่อนนะข่อย
เอาบอก
ไม่ลีลาแล้ว
อืม บ้ามันนี่มาเอาเลย
มาเอาอย่างเดียวเต็มมือเนี่ย
อืม
โอเคเต็ม
เอาให้ได้นะ
ยังไม่ได้สักบาทอยู่ด้วย
หาเยี่ยวให้เนี่ย
อืมอุ้ย
32บ่
อืม
เต็งหามาเต็งต่ำนะ อ่ะเปิด
หก
หกอีกแล้วเหรอ
ห้า
สี่เอียวแล้ว
หามาหามาหามาโอ้
เรียบร้อยโดนข่อยเต็มเต็มตานี้
สี่โอ้ย
ก็ยอค่อยๆไปหยางว่าติ
เรียบร้อยกินหมด
อืม
ข่อยคนเดียว
เดียว
คนเดียวแล้ว
เราเอาอีดีป่ะ
เราอีก
ข่อยบ่จงแล้วข่อย บ้านข่อยเสียหลาย
หนึ่ง
น้ำสั่งวัน
อืม
สั่งเป็นฝูงเลยเด้
อืม
รถหาเมินเหรอข้างใน
สี่
อันนี้สองดอก
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า สามสี่ห้าหก 62,000หนึ่งสองสามสี่ห้า82,000 102,000
โอ้
แสน 120,000โอเครู้เรื่อง120,000
มาไป 2,000ป้าคือเอาแต่หัวปีแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
เจ็ดแปด
เอาเลยละคอยวัน
เก้า
เอาแต่
มา
สิบ
หัวป่วย
เจเนาะ
11 12
แท้
ข่อยได้ยินว่าเจเพิ่นไปเบิกเงินมา
13 14 หนึ่ง
หลายแสนอยู่ตัว
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ก็จะส่งมาให้
20 21
จังหน่อยเพิ่นได้เต็มกระเป๋าเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นไปธุระกันเด้อก็
สองสามสี่ สิบห้าสิบหก
เบิ่ง
สิว่า
สิบเจ็ด
กระเป๋า
แล้วบัดนี้
สิบแปดสิบเก้า30
เพิ่นแหน่ กระเป้บางใหญ่หนึ่ง
31 2 3
<laughs> เป้เงิน
14 35 36 37 38 39 40
ว่ามันก็ว่ามันเปแปดไฮโล
เอาไว้ไกลได้ข่อยแล้วลอยเอาเด้
11 12 13 14 15 16 17
<laughs>
18 19 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 65
หกห้า
66 67 68 69 70 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
80 90
อ้าวเขาได้เงินเสียแล้ว
5 1 2 3
เราเสียจะเป็นแสนแล้วเราเสียไป50,000แล้วเรา
อืม
เนาะแขนบ่ขึ้นมันเจ็บแขน
เงินนะ
นั่นน่ะมีข้ออ้างอีกแล้ว
เจ็บแขนเนี่ยมันกะทิคุยไปเลยพอดี
จั่งซี้ล่ะตาข่อยสิเอานะ
พอดีให้ดูไป
ให้เพิ่นย่อแขนบ่ขึ้นดูดู
อืมฮิฟ้าอ๋อ
เอา
เออ
ไปเลย เอาตะคริวกินดิ ตะคริวกินเป็นไข้
ตะคริวกินอีกแล้ว
ตะคริวนี่นึ่งอากาศเย็นเนาะ มันหนัก
แม่นไปเย็น
เอ๊ะ
แล้วก็มีตังค์บ่เนาะตอนนี้
แต่ว่าน่าสิมีต่ำอยู่ดอก
มันมีแต่ตังค์นะ
เพิ่นเป็นต่ำอยู่
เก้าใบ9,000
ก็ไปบ่
อืม
นะเปิด
ป้าเดี๋ยวเอาเขียนเลย
สี่เอียว
นี่ตัวเก่าอีกแล้วโอ้ยข่อยอวยผิดทางแหม
สี่เอียว โอ้ย
เดี๋ยวจะติ่งต่ำโอ้ยอยากใส่สีว่ามัน
คักพอบาด
บ่
มาเดี๋ยวมันหนึ่งสองอัน
เห็นบ่
ข่อยมักสี่อยู่หากบ่ได้ลงต่ำสี่แหมข่อยมา42
ตำตำเนี่ย
น้ำแข็งต้องเอาน้ำบ่ง
เออเสียดายเลยวะแม่นข่อยอวยตัวนี้มาตัวนั้นไปจั่งซี้จั่งซี้จั่ง
ตามมือหนึ่งเนาะ
เจ้าไปทื่นใส่สองค่ะขวด
เสียดายอยู่
1 2 3 4 5 2 3 4 5
ได้กำไร1,000 ตานี่
คักบ่บาดนี้
ก็ยังว่าอยู่สมาต่ำอยู่จักสิต่ำหยังก็ยังว่า
จะมาตำมอนอยมา
คักจะเฮ็ดได้ เฮ็ดได้หรือเนี่ยนี่
มาดูดู จีกับเอียวใส่มึงกันนะ
ใส่ไว้รอเลย
อืม
ใส่ไปเลยเสียว
นี่ใส่อีดีใส่เอียวนี่เห็นปะ หกสี่เอียว ไปหกเอียวสี่ใบ
ไป
หกหากับหกเอียวเอามาให้หน่อยหกหากับหกเอียว
สี่ใบ หกใบ
หาเอียว เอาเปิด หาสี่เอียวเต็มเครื่องเลยบ่มีบ่จับเลยคันไหลบ้างสิ คันหาสี่เอียวนะ
ห้า สามห้า
โอ
คึกคัก
้
เห็นบ่เห็นบ่
ได้แต่เต็งห้า
อย่างวะ
เห็นไหมเธอ
เว้ย
มักหาอยู่แต่
ห้า
ห้าสองเมตร
ว่าบ่ได้เต็ง
2 เมตร เอาไปอีกเมตรหนึ่ง
บ่ได้เต็งหาวะ
ติงตลอดหาบ่ติงนะออกรถ
<laughs> ค่อย ไปบ้านสิมาหาสี่เอียวบ่แม่นตัวนี้
ห้าห้าสาม
ปัตตาก่อนหนึ่งคือบ่มาหาค่อยเต็ง มันหมุนหลายมันเนาะพอหาขึ้น นี่ตานี้หมุนหน่อยนี่สี่กับเอียวโลดเต็งสี่
จ้ะอยู่สองอยู่กับสี่ ไปหาพัดลม
บ่ได้แล้
หาแอร์มาอีกก่อน
ว
ฮะ
เป็นอะไรของปิดแอร์อยู่ใช้อารมณ์มาอีก
ไปเสีย
มันเป็นหยัง
มันหนาว
อันนี้คือเน็บอยู่พุ่นเลย
อารมณ์ไปเอาขึ้นไปอีกมันแซ่อารมณ์
เอาเอ็นขึ้นไปเห็นขึ้น
มันแม่นปั๊บนี่แม่เจ๊ปั๊บอันนี้แม่ปั๊บแงนขึ้นไหม ปั๊บ
อ่ะ
ใส่
แงนเราจะทำให้แงนไหม
เขามีหอเห็ดบ่เป็น ให้ของแบบกดหมอไปเลยอยู่หอ
อะไรพัดมันขึ้นมันต้องเหรอ
ขึ้นไปไหนมันมาถือพัดลม อ้าววัทิน
แผ่นหกสี่เอียว
นี่
18ใบ
มา
ผุนเพิ่นสิเอา
หกสี่เอียวนะ18ใบแม่นบ่ เก้า20สี่ต่ำ ไอ้ <coughs> ต่ำสองอันนั้นหกหามาเนี่ย หกหา ใส่สี่สอง เปิด
ตั้งไป สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ11 12 13ใบ สี่ห้าหก
ไปแล้วจะออกทางไหน
สี่ห้าหกเอามา มาบัดเนี่ย หนึ่ง สอง สี่ยังดีปะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก สี่สาม อ่ะใส่ตามเอียวอีกคือเก่าเปิด
บ่มีหัวออกแล้วตับสู้สิไป เป็นยังก็ตามใจ
สอง สอง
โอ้
แล้วก็สอง้
โอ ย สี่บ่มี
ก็ยังดี
คักบ่นอแถวนี้
ยักบ่ถือ
น่าจะสี่ให้จักโตแหน่
เฮ้อ
มีบ่นอแถวนี้
สองสองสี่จั่งซี้ก็ยังสิดีอยู่
สองสองสี่สี่สี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ทุนคืนอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ครับ ในกำไรตาละพันสองพันเสียแต่ละ20,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้ายเกือบข่อยบ่กันสอง
มาอะไร สองสองคือว่า
อ่านสองสองสี่จังสี่โอ้โหสบายเลย
สองสองสอง
สบายข่อยผู้เดียวเลย <laughs> สองสองตัวเลย
เกินไป
เขย่าดีใช่ป่ะเจียว
ดีเนาะฝึกมาอย่างดี
บ่หลับบ่นอน
บ่รับบ่นอน ฝึกจนป่วย พยายามให้รู้จนป่วย
ตำอยู่ดอกสิตำยังเพิ่นน่ะ
อยู่ที่เวลาเจ็บคอ
นั่นหาตำ อันนี้เจอาหารตำ
ตั้ง
ไม่หาอยู่บ่
คิดว่า
หาก็หาสองเพิ่นน่ะ แต่มาหานะ
หาเอว4,000
ว่ามีถึง2 เมตรตรงนะเอาหามา
มีสองมีสามตัว
ต้องตามมาเลย สามสองสี่ใบ
เจอไฟไฟบ่เจ
เจอมั้ย
เอาหนีบไปนี่ด้วย
ไม่อะไร
นี่ นี่ไปได้
อ๋อ
เอาดูสิเปิดดูเพลง สี่แบบ
สองข่อยมาแล้วตัวแรกแล้ว สองอีกแล้วโอ
เอาสองสองสองอีกแล้ว
้
เอา
ยมาแต่ตัวเก่าเนาะ
ตายสิแบบนี้ ตายแล้วเป็นเนี่ยนี่
เขาเยาอยู่บ่เจ
ข่อยว่านสิมาสองว่าข่อยมาติ่งสองแล้วก็แล้วแล้วเดี๋ยว
จังหวะ
ข่อยยันมาหาผมนะข่อยก็เลยบ่เอาเลยบ่มาใส่สอง
ตายแล้วไปออกแนวนี่
เอาถึงที่เทียเป็น
เยอะเพิ่งถูกอะไรวะเทียเดียวอ่ะ
เหมือนกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด
เสียเงินเป็นแสนแล้วข่อยบัดนี้
แปดเก้าสิบเสียเรื่องเลย้
โอ ยเจ๋เดี๋ยวคือเขย่าดีแท้ข่อยก็เสียตัว <laughs> เป็นบ้างนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เสียว่าซะให้ได้อยู่ผู้เดียวก็มอบ เงินไหลโอ้
ออกแนวนี้ก็จะหาแนวไหนมาแทง
สิบ
เออเขย่าดีจังสิใครสิแทงถึงนะเจ๊เนาะ
ถูก
เจ้าดิ
เจ้าก็ขาดทุนนี่
ไม่แต่พี่บ้าแล้วล่ะแทงถือ
โอ้ยโอ้ยตายแล้วข่อยวันนี้
สองสามสี่ห้าหก
ข่อยเป็นพี่ว่าตั้งแต่
เอา
โอ้
อืม
หนึ่งสองสามสี่
ยอมเป็นผีบ้าอยู่เด้
ยอมเป็นพี่ว่าคือเอาละขันก็ได้เงิน
ขาดทุน20,000เด้อออกสองตองสองไป
เออคนเขย่าดีเด้
อ๋อ เป็นไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาออกมาเทละสองเทียสองเทียเว้ย
เจ็ดแปด
เออ
ซีซีเอียวกับซีซีเอียวสอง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 
เก้าสิบ จังบ่ะ
เออ
คือมาได้บ่
โอ้ ตาหนาเพิ่นสิออกหยังน้
ตั้งแต่คนละทีละเล่น
ตานี่ต้อง
อ
ออกมา
จอบเบิ่งก่อนมันสิออกหยังตาหนาจังลง
มาสิลงกลางๆสภาวะบ่ออกติ เด้อ
ไม่ค่อยจะเล่นอะไรเลย
อย่าว่าได้เป่าหา
อืม ยังบ่เนี่ย
คันบ่ยังก็เหลือน้อย
อืมจักสิ คู่ตัวใดล่ะ
เอาหกมาเนี่ย หกมาเต็ง
โดดวะมันโดดได้บ่
เต็งห้าหรือเต็งสองเดียว
เออได้
เต็งสอง
ไม่ไฟคันบ่แห้งตีมันโดดบ่ได้
ไอ้หกห้า
อันนี้อะไรพี่
สี่ห้า
สี่ห้าบ่สี่ห้าบ่เอาดอกอันตราย
นะ
เอา สองสี่ สามสอง
หกใบ
กับหกห้าเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12อันนี้ใช้ต่ำสองนี่เต็งห้า เอาเปิด คันว่าหากับสองมันมา
สี่ติ
สี่ห้า
เอาละ
ห้าสี่
มาหาอีดีวะ
ห้าสี่
ได้อยู่กี่ใบวะเนี่ย สามใบโอ้ยตายแล้วชีวิต
สามใบ ดีเถอะ
นี่แต่เพิ่นยังเอาขึ้นมาให้หาได้
ก็เริ่มใหม่แล้ว
เอาคันว่าหาก็มาสองเนาะ
อืม
เพิ่นบิดตั้งข้าง
อันนี้จักหน่อย
อืม
เหลืออยู่
น่าเจ๋เนาะ
ถือแต่ตัวจริงอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เพิ่นเขย่าดีเด้
ลบอีกสี่หาเอียวเนี่ยแหละตานานะ
แปด เก้าสิบ 11 12 13 14 15หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่เอาไหม โอ้
ลงบ่ถืออีดีเลยนะ
ตั้งมุกตั้งใจเขย่ากัน
แต่บ่ตั้งใจกันยังลงบ่ถืออีดอกเจ้เอ้ย
อ่ะ เด้อ
สั้นเด่นสั้นหัวเนี่ยก็ได้เด้อ
อ้าวสั้นเด่นๆได้นี่
เพิ่นเขย่าดีเด้เจ๊
อืม
ตำเอียวบ่
จ้า
เต็งสาม เต็งห้า ตำสาม เต็ง ตำสอง ตำนั่นล่ะ หาสามให้ลงนำแหน่
ใส่ไปเยอะไปเนี่ย
เอาเปิด
ไปเลย
กันในเสื้อหาสาม
สามสี
สามสี่
่
สอง
สอง
สองสามสี่
เสียขาดทุนที่คอยบาทเท่านี้
สองสาม
เอ้
สี
ย่หาบ่มา
ได้ต่ำสามกับเต็งสามเลยถูกแล้วนะ
สองสาม สองสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแม่
นี่อะไร
ยังไงอืม
ต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหก สิบอ่ะสองต่ำ
ลองตามเดี๋ยวค่อยจ่ายตำสามเพิ่มอีก10,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาตำสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสาม
จ้า
ได้แล้วได้แล้ว
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ตัวตนดิ
สิบอ่ะเต็งสามไป สามเริ่มสิมาได้ไหม เพิ่นงับหัวลงข้างล่าง
เรามีแต่ตำเนาะ
สาม
ผู้จานใช่ปะ
อืม
ลืมบ่
สองสอง
ไม่ได้ลืม
คันมันบ่มีหารก็สิออกต่ำเลยเอาหามาเนี่ย เต็งต่ำ นี่นะ หกใบ หกใบ ห้าสาม ฮึบ
ยานอยู่เนาะ
สี่สอง
ยานรูนอยู่เนาะ
เกิน จะตามสี่อ่ะเปิด
ห้าสามสอง
เอา
ยังว่า
เสียหาสาม
ได้เต็งตามอีกแล้ว
เสียห้าสาม
หาสามจะไหวฮะ
สิโดนสิ
หก
กินได้ตามเดียวเห็นไหม
โดน
หกกับเต็งห้า10ใบ อืม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยนี่
เต็งต่ำ
ต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ
ตั้งผิด
อ่ะเต็งห้าไปเต็งห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นสามของไผ
ไม่ค่อยละ
ของเจ้าบ่
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสามสองงามละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สูงหมดละ
อืม
จังไดจิ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อุ้ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15โอ้ เสียหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่สิบห้า
คือใจบอกของแต่ยังเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้กินได้กินเบิร์ด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
กินฮอดตัวถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบยายของรู้มือมันเหนียว
นี่มันเนี่ยบ่เจ๊
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ไปไป